เอาเร็วเร็วเลย
ใจมันสั่นเหรอ
เฮ้ยกระจอกมากเลยแม่งดอกแรกก็เจ๊งแล้ว
ไม่แตกอีก
กี่ดอกนะไม่กี่ดอกห้าดอกเหรอ
เออ
คนที่อะไรกระจอกวะ
กากวะ ออนออน
เอา จะโชว์บ้างไหม
ฮะ
จะโชว์บ้างไหม
อยากโชว์บ้างเหรอ เอาโชว์ไม่ใช่ปัญหา
ปัญหาคือไม่กล้าโชว์เอาไม่ใช่
ปัญหาคือไม่กล้าโชว์
ถ้าไม่ได้จะเอาอีกยี่สิบ เฮ้ย มันเด้ง
เช็คเด้งเช็คเด้ง
ฮ่าฮ่า
แม่งเอ้ยเด้งออกมา
พลาดไปดอกหนึ่งครับ
หาอะไรวะอู้ปลายังไม่เข้าอีกอ่ะ อู้
มันต้องเอาหินมารับให้มันคม
อะไรนี่พลาดแต่ดอกแรกเลย
เสียนเกิน
เซียนเซียนอะ กากว่ะ
อะไรแตกกี่ดอกวะสองเอง
กาก
ฮ่าฮ่า
ยิงว่ะยิงปืนว่ะ
ยิงปืนน่าจะมันกว่า ก็กระจอกอ่ะ ฮ่าฮ่าดูหน้าควายไว้นะครับ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวควายจะเอาอีกยี่สิบครับ
ฮ่า
ควายแค้นครับ
เราไปหายิงปืนดีกว่า
ยิงไปไปยิงไป
ปืนเราได้เปรียบ เอาอะไรดี
เอาสักสี่สิบบาทยิงด้วย เอาไหนบอลอ่ะ
พี่ทางด้านอะไรหรอบ้าง เฮ้ยเลิศ